ฉลองพระองค์ผ้าปักชาวเขา ลายกากื้อ ก้นหอย ลายก้นหอยเอกลักษณ์เฉพาะบนผืนผ้าปักที่สะท้อนชนเผ่าม้ง หญิงชาวเผ่าม้งต่างมีทักษะความเชี่ยวชาญในด้านการปักผ้าไม่แพ้หญิงชนเผ่าอื่นๆ ศิลปะการปักผ้าของหญิงสาวชาวเผ่าม้งแบบหนึ่งที่แสดงถึงทักษะฝีมือของผู้ปักคือการปักแบบเย็บปัก หรือที่ชาวม้งเรียกเทคนิคการปักแบบนี้ว่า เจีย ซึ่งถือว่าเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างยากกว่าเทคนิคอื่นๆของชาวม้ง เจียหมายถึงเทคนิคการตัดผ้าเป็นลวดลายที่กำหนด แล้วนำมาเย็บติดซ้อนกับผ้าพื้นอีกชั้นหนึ่ง ความยากของเทคนิคนี้อยู่ที่ความละเอียด ลวดลายที่แสดงเอกลักษณ์ของเทคนิค เจียเป็นที่นิยมของชาวม้งคือ การปักลายกากื้อหรือลายก้นหอย ผู้ปักต้องใช้ทั้งฝีมือต้องมีทักษะความเชี่ยวชาญ ใช้ความละเอียดและความอดทนมากเป็นพิเศษ จึงจะปักลวดลายนี้ได้สำเร็จ ประณีตและออกมาสวยงาม ลายกากื้อเป็นภาษาชนเผ่าม้ง ความหมายในภาษาไทยหมายถึงก้นหอย เป็นลายหลักที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และมีความชัดเจนที่สุดของชาวม้งในแทบทุกกลุ่ม เป็นลายโบราณดั้งเดิมที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของม้งหลายชั่วอายุคน ลายกากื้อหรือลายก้นหอย พบได้ทั้งในงานปักแบบเจียหรือเย็บปัก งานปักแบบครอสติกหรืองานเขียนเทียนของชาวม้ง ลายกากื้อหรือลายก้นหอยนั้น อาจมีตามคติความเชื่อของชาวม้งแฝงอยู่ ซึ่งเชื่อว่ามีที่มาจากหอยสัง ซึ่งมักถูกนำมาใช้ในการประกอบพิธีกรรมสำคัญๆทางศาสนา ลักษณะการวนของก้นหอย เปรียบเสมือนการโคจรของพระอาทิตย์ พระจันทร์และดวงดาว เอกลักษณ์ลายก้นหอย หอยนี้จึงเสมือนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบนผืนผ้าปัก ที่สะท้อนชนเผ่าม้ง และยังคงมีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน สามารถพบลายกากากื้อ หรือลายก้นหอยนี้บนผืนผ้าของชาวม้งโดยทั่วไป ทรงพระเจริญ พระราชินีสุธิดา เรารักพระราชินี